ลืมเสื้อร้อนไหมคะไหนไหนเอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อขึ้นไหมมาเดี๋ยวพัดให้ อะไรฉันบอกให้เอาเสื้อขึ้นเธอปิดอะไร ไม่ได้อยากจะพูดโอ๊ยเบื่อจริงอ่ะ เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆแจกตุ๊กตาหัวใครหัวมันนะคะ ให้น้องเซ็นและโยนเลยโหดมากเลยค่ะ โหดมากเลยค่ะออกัสขานะคะเดี๋ยวเซ็นให้หน่อยนะคะแล้วออกัสนะคะ หรือเงินนะคะ เซ็นสองตัวนะคะทั้งสองคนเลย อยากจะโยนไปฝั่งไหน หรืออยากจะยื่นให้ใครให้แค่ ขออนุญาตนะคะ เราไม่ได้แอบทำอะไรนะ เป็นทั้งพิธีกรด้วยนะคะเป็นทั้งพัดลมด้วย มันอะไรมันจะดีขนาดนี้ ค่ะเป็น MC กับพิธีกรมาอันเดียวกันนะคะลูก โยนก็ได้ยื่นก็ได้ค่ะนะคะ โน่นนะคะโน่นนะคะไวนะคะไม่ได้ เชื่อพี่เดี๋ยว ยื่นแบบนี้โยนแบบนี้หน้าที่โยนนะ ไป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  อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเราให้เวลา3 นาทีถ่ายรูปไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วงอแงอะไรเงินคะออกัสคะหันทีละทิศนะคะ หันขึ้นข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่นับให้ หันขึ้นข้างบนก่อน1 2 3อ่ะ1 2 3ฝั่งนู้นค่ะ4 5 6 7 8 9 10พอด้านนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ด้านหน้าค่ะเอาด้านข้างด้านหน้า รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแป๊บหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ด้านหน้าค่ะนะคะ เอาด้านข้างฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งนี้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเซ็น ฝั่งด้านขวานะคะ ด้านขวานะคะเงินขาการขานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ด้านหน้า เอาเลยค่ะเต็มที่ นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะขอเสื้อตัวนี้ตัวหนึ่งพอแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นะคะน้องเงินนะคะฝากผลงาน ขอไมค์หน่อยค่ะให้เงินค่ะฝากผลงานนะคะของเงินหน่อยค่ะว่าเร็วๆนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็
นะคะโยนไมค์ซะงั้น
ออกัสนะครับก็ฝาก Love Sick ซีซั่น 2แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ
ค่ะ
on air 2.2 แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องใหม่ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรนะ
Part of Love ก็เป็นผลงานใหม่ของออกัสนะครับ
เล่นมะพร้าวยังไม่รู้เลย
ก็มีนักแสดง Love Sick ด้วยก็มี น้องเพื่อนไฮอาร์ครับ ฟีฟ่าด้วย ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้เงินฝากผลงานค่ะแล้วก็ฝากกิจกรรมนะคะที่เราจะไปทำกันนะคะกับ AIS นะคะของเรา
แล้วก็
กับกิจกรรม AIS Calling Melody Present Beat Battle นะคะเดี๋ยวให้เงินฝากสักนิดนึง
ก็ฝากLove Sick The Series ซีซั่น 2.2 นะครับก็ วันที่ 23 สิงหาใช่ไหมกัสนะ กัน
<laughs>
ก็คือพรุ่งนี้นะฮะก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วก็มีผลงานอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ ก็Water Boy The Movie นะครับ ก็จะฉายวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะฮะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ฝากค่ะกิจกรรมของ AIS สักนิดนึงค่ะ
ฝากกิจกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากสิครับ
ฝากกิจกรรม Beat Battle นะครับ
ค่ะ
ของพวกเราครับ ของ AIS Calling Melody นะฮะ
ค่ะ ทำยังไงคะต้องทำยังไงคะ
ก็เพียงคุณดาวน์โหลดเสียงรอสายเพลงรอสายนะครับ แล้วก็
ค่ะ ผ่านอะไรคะ
มากครับก็ยิ่งมีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับเรามากขึ้นครับ
โหลดผ่านอะไรคะ
ดาวน์โหลดผ่าน Calling Melody App นะฮะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่คะ ถึง
วันที่ 15 กันยายนนี้ครับ
นะคะเอาล่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะคะทั้งน้องออกัสนะคะแล้วก็น้องเงินนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะนะคะให้น้องๆยิ้มให้กับทุกคนนะคะอีก3 วินาทีนะคะ นับ1 2 3ขอบคุณน้องๆสองคนมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
นะคะขอบคุณค่ะ นะคะเอาขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคนหน่อยแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อย นะคะเอาล่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
他唱，是对。
ขอไมค์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เสร็จแล้วไม่กลับกันเหรอคะ ไม่กลับกันเหรอคะเอาล่ะนะคะอย่าลืมนะคะกับกิจกรรมพิเศษนะคะของเราค่ะนั่นก็คือ AIS Calling Melody Present Beat Battle เดี๋ยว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 ค่ะแฟนคลับคะ แฟนคลับคะ ทีมงานค่ะเดี๋ยวขอกั้นตรงนี้นิดนึงนะคะ โทษนะคะ เดี๋ยวเอาพัดตีขาเลย นะคะ นะคะ นะคะดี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 นะคะดีดี อย่าลืมนะคะยิ่งโหลดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะกับในส่วนของกิจกรรมนะคะจาก AIS Calling Melody นะคะ Present Beat Battle นั่นเองค่ะก็สามารถนะคะโหลดเสียงรอสายเพลงใดก็ได้ค่ายใดก็ได้นะคะกับในส่วนของ AIS ของเรายิ่งโหลดมากยิ่งมีสิทธิ์มากเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขอพักเบรกนะคะสำหรับเสียงกิจกรรมนะคะกันเท่านี้ก่อนนะคะ
ขยิงสุดฤทธิ์แล้วนะ คือแบบว่าร้อนมาก เราไปไหนไม่ได้แล้วอะคือแบบว่าร้อนมาก
มาก่อนเราไปไหนไม่ได้แล้วอะ
จริง
นะคะเป็นนี้ด้วย จะออกไม่ได้ไหม ช่วยไงช่วยไง รักนี้ได้ค่ะ
นี่นะนี่นะ My name ใช่ F A ตรง I เป็น A ด้วยลูก A A I เป็น A F A N G I เป็น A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  ก็นี่ไงเพิ่มไงเพิ่มไงทำตรง I อ่ะ เออ เก่งมาก อ๋อเงินด้วยนะคะ